ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคยก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้วันเสาร์ที่ 9 เมษายนนะก็ทุกๆวันเสาร์นะบอลก็กลับมาเยอะเหมือนเดิมวันนี้พรีเมียร์ลีกเตะกันหลายคู่เลยนะเตะกัน 5-6 คู่วันนี้ผมเลยเลือกพรีเมียร์ลีกมาทั้งหมดเลยนะลีกอื่นมีเตะกันลีกละคู่2คู่ผมก็พักไว้ก่อนแล้วกันนะเอา พรีเมียร์ลีกนะลีกขวัญใจคนไทยก่อนแล้วกันเนาะวันนี้ เริ่มตั้งแต่เวลา 6:30 นนะก็จะเป็นเอเวอร์ตันเจอกับแมนยูนะคู่3ทุ่มมี2คู่เป็นอาร์เซนอลเจอกับไบรตันแล้วก็ทางเซาท์แฮมป์ตันเจอกับเชลซีส่วนคู่5ทุ่มครึ่งคู่ดึกเป็นแอสตันวิลล่าเจอกับสเปอร์นะผมชอบสล็อตนี้นะเตะกัน 6:30 นนะคู่แรกเลยก็เลยไล่ได้ดูกันไปยาวๆโดยไม่ดึกมากนะคู่สุดท้ายก็จบประมาณ 1:00 นกว่าๆก็กำลังสวยเลยนะเตะ 6:30 น 3ทุ่มแล้วก็ 5ทุ่มครึ่งนะอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลกันในวันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วเรามาดูกันว่าวันนี้ผมเลือกคู่ไหนมาเป็นคู่เอก คู่เอกผมเลือกคู่นี้มานะเป็นคู่ 6:30 นเลยนะคู่ระหว่างเอเวอร์ตันเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของเอเวอร์ตันสนามกูดิสันพาร์คนะในเมืองลิเวอร์พูลเตะกันเวลา 6:30 นนะคู่นี้เตะเร็วสุดเลยก็เลยเลือกคู่นี้มานะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เอเวอร์ตันเจอกับแมนยูวันนี้บ้านของเอเวอร์ตันที่ลิเวอร์พูลอุณหภูมิ8องศาก็สบายๆแต่ดูจาก พยากรณ์อากาศแล้วเหมือนจะมีฝนนะก็เดี๋ยวต้องดูกันว่ามันจะมีหรือเปล่านะสำหรับฝนวันนี้แต่อากาศก็ถือว่าโอเคสบายๆ8องศามาดู Head to Head ของคู่นี้กัน Head to Head ของคู่นี้เจอกัน6แมตช์ล่าสุดเป็นแมนยูทำได้ดีกว่าชัดเจนนะเอเวอร์ตันชนะไม่ได้เลยนะแล้วก็เสมอกัน4ครั้งแล้วก็เป็นแมนยูชนะได้2ครั้งนะแต่2นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางเอเวอร์ตันกับแมนยูนี่เสมอกันนะ 1-1 กับ 3-3 นะในปีที่แล้วทั้ง2นัดเลยก็คือเล่นกันที่บ้านของแมนยูเสมอกัน 1-1 กับ 3-3 แต่พอเล่นกันที่บ้านของเอเวอร์ตันแมนยูชนะ 2-0 แมนยูชนะ 3-1 ก็ดูสถิติแล้วน่าแปลกใจนะแมนยูชนะมากกว่านะแต่ว่าไม่ได้ชนะในบ้านนะเล่นกันที่บ้านของเอเวอร์ตันนี่แมนยูชนะตลอดนะแมนยูชนะ 2-0 และแมนยูชนะ 3-1 แต่กลับมาเล่นกันที่บ้านของเอเวอร์ตันเฮ้ยกลับไปที่บ้านของแมนยูเนี่ยมันเป็นผลเสมอนะก็ดูแปลกๆไปหน่อยนะสำหรับคู่นี้แต่ก็ยังไงก็แมนยูก็ยังดูเหนือกว่าชัดเจนนะดูจาก head to head มาดูตารางคะแนนกันหน่อยนะอัปเดตตารางคะแนนตอนนี้แมนยูอยู่ที่7นะมัน ประโคมข่าวกันซะว่าแมนยูเนี่ยเหมือนจะไม่ได้ลุ้นไปถ้วยยุโรปนะแต่ดูแล้วจากตารางคะแนนไม่ใช่นะแมนยูตอนนี้ตามพื้นที่ยุโรปอยู่3แต้มนะก็มี51แต้มพื้นที่ยุโรปมี54แต้มก็คือชนะแค่นัดเดียวมันก็ทันแล้วนะสำหรับแมนยูนะมันก็ไม่ได้แย่ซะจนเกินไปสำหรับแมนยูตอนนี้ก็คือตามอาร์เซนอลที่5อยู่แค่3แต้มนะตามที่4อยู่แค่3แต้มชนะแพ้ชนะกันนัดเดียวก็มีผลตามทันนะแต่แมนยูก็คงไม่ได้เป็นที่3ที่1ที่2อะไรพวกนั้นแหละแต่ที่4เนี่ยแมนยูถือว่ายังไม่ได้หลุดไปอย่างชัดเจนนะ ก็ยังมีลุ้นแบบไม่ใช่ลุ้นลึกๆอ่ะลุ้นแบบสบายๆเลยแหละเหลืออีกตั้ง8นัดเนาะแมนยูตามแค่3แต้มนะแพ้ชนะกันนัดเดียวก็สามารถพลิกได้เลยนะแมนยูก็ยังมีโปรแกรมที่ยังต้องเจออาร์เซนอลอีกก็อาจจะไปเก็บชัยชนะได้อีกนะสำหรับแมนยูแต่ที่น่าเป็นห่วงจริงๆก็คือเอเวอร์ตันเนี่ยแหละนะเอเวอร์ตันตอนนี้อยู่ที่17นะมี25คะแนนเหนือเบอร์ลี่แค่1แต้มเท่านั้นเองนะแข่งเท่ากันแล้วด้วยนะตอนนี้โปรแกรมของทางเอเวอร์ตันช่วงหลังนี้น่าจะหนักกว่าทางเบอร์ลี่ซะด้วยซ้ำนะก็น่าจะเหนื่อยเลยล่ะสำหรับเอเวอร์ตันนะตอนนี้ที่ดูแล้วตกชั้นแน่ๆก็น่าจะเป็นวัตฟอร์ดกับนอริชแหละส่วนอีกทีมหนึ่งก็ต้องลุ้นกันระหว่างเบอร์ลี่กับเอเวอร์ตันนะส่วนลีดนี่ก็ ห่างๆนะลีดนำตั้ง5คะแนนก็น่าจะเข้าขั้นปลอดภัยแต่ก็ยังประมาทไม่ได้สำหรับลีดแต่ว่าที่อันตรายจริงๆก็คือเบอร์ลี่กับเอเวอร์ตันนี่แหละเนาะนี่เอเวอร์ตันอยู่ที่17เบอร์ลี่อยู่ที่18ห่างกันแต้มเดียวนะนัดที่แล้วก็เพิ่งไปแพ้เบอร์ลี่มาก็เลยเนี่ยเหลือแต้มเดียวเองนะจากที่ตุนไว้ก่อนนะสำหรับเอเวอร์ตันแข่งเท่ากันแล้วด้วยตอนนี้เอเวอร์ตันน่าเป็นห่วงจริงสำหรับ ฟอร์มในตอนนี้นะอ่ะมาดูฟอร์ม6แมตช์ล่าสุดอ่ะน่าเป็นห่วงหรือไม่น่าเป็นห่วงก็ดูเอาเลยแล้วกันเนาะเอเวอร์ตัน6แมตช์ล่าสุดนี้ชนะ1แล้วก็แพ้ไปถึง5นะชนะ1นี่ชนะนิวคาสเซิลได้นอกนั้นก็แพ้หมดเลยนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้เบอร์ลี่มานะ 3-2 แพ้เวสต์แฮม 2-1 แพ้คริสตัลพาเลซ 4-0 นะก็เป็นโปรแกรมเยือนทั้ง3นัดเลยนะก็แพ้มารวดก่อนหน้านั้นก็มีเนี่ยแมตช์ กระชับมิตรก็ยังแพ้นะเจอเอสตูเดนเต้เดลาพาต้าอะไรเนี่ยก็แพ้ไปแล้วก็มีแพ้วูฟอีกนะก็ถือว่าอาการหนักจริงๆสำหรับลูกทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดนะส่วนแมนยูนี่ก็ แย่เหมือนกันแต่ดูดีกว่าทางเอเวอร์ตันอยู่หน่อยนะ6แมตช์หลังสุดนี้ชนะ1เสมอ3แล้วก็แพ้ไปถึง2นะนัดล่าสุดก็เพิ่งเสมอกับทางเลสเตอร์มานะแล้วก็มีแพ้แอตเลติโกมาดริดตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปแล้วก็มีชนะสเปอร์ที่ดูดีหน่อยนะแล้วก็มีแพ้แมนซี 4-1 เสมอวัตฟอร์ด 0-0 แล้วก็มีเสมอกับแอตเลติโกมาดริด 1-1 ชนะ1เสมอ3แพ้2นะดูดีกว่าเอเวอร์ตันนิดหนึ่งนะสำหรับฟอร์มของทางแมนยูมาดูลูกได้เสียกันหน่อย ลูกได้เสียของเอเวอร์ตัน37นัดยิงได้44เสีย64ก็ตัวเลขก็ฟ้องอยู่แล้วนะมันสมควรอยู่ในโซนตกชั้นอ่ะเสียเกือบนัดละ2ลูกแล้วก็ยิงได้นัดละลูกนิดๆเท่านั้นเองสำหรับเอเวอร์ตันส่วนแมนยู41นัดยิงได้63เสีย53ก็ถือว่าผลงานยังไม่ค่อยดีนะสำหรับทีมใหญ่อย่างแมนยูแต่ก็สถิติดูเหนือกว่าเอเวอร์ตันค่อนข้างชัดเจนเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนในนัดนี้กันหน่อย เริ่มจากทางฝั่งเอเวอร์ตันเจ้าบ้านนะตัวเจ็บก็ยังหน้าเดิมๆนะ เยอรี่มีน่าทอมเดวิดแล้วก็แอนดรอสทาวเซนนะก็ยังลงสนามไม่ได้แล้วก็จะมีเจ็บเพิ่มมานะก็เป็นฟันเดอร์บีกนะกิลฟี่ซุกุซันกับอังเดโกเมสก็หายไปเลยนะจากสนามนะกิลฟี่ก็โดนคดีอยู่นะก็เหมือนกินวูดนะก็หายไปเลยนะอังเดโกเมสนี่ยังต้องเช็คฟิตนะไม่แน่ว่าจะลงสนามได้หรือเปล่านะส่วนทางฝั่งแมนยูตัวเจ็บเพิ่มนัดนี้ก็มีมา3ตัวเลยนะสกอตแม็กโทมิเน่ลุคชอแล้วก็วารานนะเจ็บเพิ่มมาคาวานี่นี่เจ็บเก่าอยู่แล้วเนาะโรนัลโดนี่ก็ยังต้องเช็คฟิตอีกทีว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะนัดที่แล้วนี่ไม่มีชื่อแม้แต่ตัวสำรองเลยนะสำหรับโรนัลโดอาจจะมีปัญหาเจ็บจริงหรืออาจจะเจ็บการเมืองอันนี้ไม่แน่ใจนะสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดเดี๋ยวมาดู11ตัวผู้เล่นตัวจริงกัน วันนี้ลูกทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดปรับอีกแล้วนะจาก 4-3-3 วันนี้ปรับมาเป็น 4-4-2 นะโกเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะเซนเตอร์แบ็กได้ไมเคิลคีนกลับมายืนคู่กับเมสันโฮเกตนะทางฝั่งขวาเป็น เชมุสโกแมนทางฝั่งซ้ายเป็นจอห์นโจเคนนี่มิดฟิลด์ตรงกลาง2ตัวอารันนะโดนพ้นโทษแบนกลับมายืนคู่กับดูกูเล่นะทางฝั่งซ้ายใช้อเล็กซ์อีโวบี้ทางฝั่งขวาเป็นกอร์ดอนข้างหน้าเป็นโดมินิกคาเวิร์ดเลวินคู่กับริชาริสันนะปรับมาเป็น 4-4-2 นะก็เรียกว่าปรับเกือบทุกนัดเลยสำหรับลูกทีมของแลมพาร์ดนะยังหาจุดลงตัวไม่เจอนะสำหรับแมนยูไนเต็ดวันนี้ 4-3-3 โกเป็น DKR นะเซนเตอร์แบ็กวันนี้ไม่มีวารานก็ต้องใช้เป็นลินเดลอฟคู่กับแม็กควายนะทางฝั่งซ้ายเป็นอเล็กเตเลสทางฝั่งขวาเป็นเดียโกดาโลมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นบูโน่มาติดและก็เฟร็ดนะวันนี้ก็ไม่มีชื่อของป็อกบ้านะแต่ดูจากรายชื่อบาดเจ็บนะป็อกบ้าไม่มีนะก็อาจจะ ลงตัวจริงได้เหมือนกันสำหรับป็อกบ้าข้างหน้า3ตัวเป็นเจดอนซานโชโรนัลโดแล้วก็มาคัสแรดฟอร์ดนะอันนี้คือ11ตัวผู้เล่นของทั้ง2ทีมที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในนัดนี้เนาะเดี๋ยวมาดูราคาของคู่นี้กันหน่อย ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทีมเยือนแมนยูนะต่ออยู่ครึ่งควบลูกแล้วสกอร์สูงต่ำอยู่2ลูกครึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน มันไม่ดีทั้งคู่นะตอนนี้ฟอร์มของทั้งคู่แต่แมนยูนี่ยังดูดีกว่านะยังไม่ได้แย่ซะจนเกินไปไม่เหมือนทางฝั่งเอเวอร์ตันนะเอเวอร์ตันฟอร์ม6แมตช์ล่าสุดนี่แพ้ไปถึง5นะนัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้เบอร์ลี่มา 3-2 และอีกอย่างหนึ่งคือแมนยูเนี่ยแข่งนัดล่าสุดเมื่อวันที่2นะก็ได้พักเกือบอาทิตย์เต็มๆส่วนทางเอเวอร์ตันเพิ่งเล่นไปเมื่อกลางสัปดาห์นะวันที่6ได้พัก2วันวันนี้ก็ต้องมาเล่นอีกแล้วก็น่าจะมีปัญหาเรื่องความฟิตเยอะเลยนะตัวเจ็บก็มีนะปัญหาเรื่องความฟิตก็เยอะระบบทีมก็ยังไม่ค่อยดีนะสำหรับลูกทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดนะวันนี้เล่นในบ้านก็จริงนะแต่ผมมองว่าแมนยูยังดูดีกว่านะแล้วก็อย่างสถิติ head to head ที่ให้ดูก็คือ วันไหนเล่นกันที่บ้านของเอเวอร์ตันนี่แมนยูเก็บชัยชนะได้เรียบเลยนะ2ครั้งหลังสุดนะก็ถือว่าแมนยูได้เปรียบกว่านะตัวผู้เล่นก็ถือว่าเหนือกว่านะโรนัลโดกับบูโน่เนี่ยก็พร้อมสร้างเซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลานะส่วนทางริชาร์ลิสันกับคาเวิร์ดเลวินนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคาเวิร์ดเลวินนี่ฝืดจริงๆนะช่วงนี้คือตั้งแต่หายเจ็บกลับมานี่ยังยิงไม่ได้เลยสำหรับโดมินิกคาเวิร์ดเลวินปัญหาเยอะจริงๆสำหรับเอเวอร์ตันวันนี้1ประตูสำหรับแมนยูผมเชื่อว่าแมนยูน่าจะยิงได้นะว่าตามสถิติตามอะไรมันเหนือกว่าอยู่แล้วนะสำหรับแมนยูกับเอเวอร์ตันวันนี้แมนยูต่อครึ่งควบลูกผมเลือกต่อไปทางแมนยูทีมเยือนเดี๋ยวมาดู3คู่ที่เหลือกัน คู่3ทุ่มคู่แรกเนาะเป็นอาร์เซนอลเจอกับไบรตันนะวันนี้เล่นกันที่บ้านของอาร์เซนอลอาร์เซนอลตอนนี้อยู่ที่5นะก็ยังมีลุ้นไปยุโรปแบบเต็มตัวนะไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือยูโรป้าคิดว่าน่าจะได้ไปนะสำหรับอาร์เซนอลส่วนทางไบรตันฤดูกาลนี้เล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานไปหน่อยนะตอนนี้อยู่ที่13ของตารางนะสำหรับไบรตันมาดู head to head ของคู่นี้กันหน่อย5แมตช์หลังสุดที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางไบรตันชนะได้2นะอาร์เซนอลชนะได้2แล้วก็เสมอกัน1ครั้งเรียกว่าค่อนข้างสูสีกันเลยนะนัดล่าสุดก็เพิ่งเสมอกันมา 0-0 ที่เจอกันไปในช่วง เดือนตุลาปีที่แล้วนะก็ถือว่าเจอกันทีไรสูสีกันทุกทีนะสำหรับคู่นี้นะอาร์เซนอลกับไบรตันฟอร์มล่าสุดของอาร์เซนอลก่อนฟอร์มล่าสุดของอาร์เซนอล5แมตช์หลังสุดนี่ชนะ3แล้วก็แพ้ไป2นะก็คือ นัดหลังสุดนี่ก็คือเมื่อเพิ่งกลางสัปดาห์เนี่ยนะเจอกับคริสตัลพาเลซไปเยือนนะนึกว่าจะชนะได้ก็โดนทางแพทริกเวล่านะเด็กเก่านะตอนนี้มาคุมคริสตัลพาเลซชนะไป3-0เลยนะหมดทางสู้เลยสำหรับอาร์เซนอลในแมตช์ที่แล้วนะเรียกว่าฟอร์มยังไม่ค่อยดีนะสำหรับอาร์เซนอลนะช่วงนี้ก็พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะฟอร์มก็ไม่ค่อยดีนะตัวเจ็บก็เยอะนะสำหรับอาร์เซนอลส่วนทางฟอร์มของทางเบอร์ลี่นี่ก็ทางไบรตันนี่ก็ไม่ดีเลยล่ะ5แมตช์หลังสุดนี่เสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง4นะนัดล่าสุดเพิ่งเสมอกับทีมบ๊วยนอริชมา0-0เดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นกันหน่อยตัวผู้เล่นในนัดนี้อาร์เซนอลมีปัญหาเยอะเลยตอนนี้ตัวเจ็บเพิ่มมาอีก3ตัวนะก็มีเปเป้โทมิยาสุปาเตแล้วก็คีแรนเทียนี่นะคือไอ้นี่คือลงสนามไม่ได้แน่นอนทั้งหมดนะสำหรับ4ตัวที่ว่ามานี่ก็เป็นตัวหลักหมดเลยนะสำหรับเทียนี่ก็เป็นแบ็กซ้ายตัวหลักปาเตก็เป็นมิดฟิลด์ตรงกลางนะโทมิยาสุก็เป็นแบ็กขวาตัวหลักลงสนามไม่ได้เลยนัดนี้ก็ต้องปรับกันวุ่นเลยนะต้องเอาชาก้าไปยืนแบ็กซ้ายนะแล้วก็เอาแซมบี้ลงกองก้ามายืนกับโอเดกาดนะมิดฟิลด์ตรงกลางก็เป็น โลกองก้ากับโอเดกาดนะปกติเป็นปาเตกับชาก้านั่นก็ถือว่ายังไม่ค่อยเข้าท่าอยู่แล้วนะนัดนี้เป็นโลกองก้าคู่กับโอเดกาดนะก็ถือว่า อันตรายเลยสำหรับอาร์เซนอลนะแบ็คขวาก็เป็นแบ็คขวาสำรองอย่างเซดดิกโซเลสนะหน้าเป้าก็เป็นลากาเซตนะลากาเซตนี่คือทำทางทำอะไรให้เพื่อนดีนะแต่เรื่องจบสกอร์นี่ลืมไปได้เลยนะสำหรับลากาเซตตอนนี้โอเคทางมาร์ติเนลลี่สมิธโลซาก้าก็อาจจะเล่นดีอยู่นะแต่รูปเกมตรงกลางวันนี้น่าจะเป็นรองทางไบรตันนะไบรตันตัวเจ็บ วันนี้จะมีอยู่2ตัวนะมียาคอบโมเดอร์กับอดัมเว็บเซอร์ซึ่งเป็นตัวสำรองทั้งคู่ก็ไม่น่าจะมีผลในการจัดทัพของทาง แกรมพอตเตอร์เท่าไหร่นะก็ดูตัวผู้เล่นเนี่ยทางไบรตันนี่น่าจะครบครันกว่านะทางอาร์เซนอลมีปัญหาค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็สถิติไม่ค่อยดีนะเวลาไม่มีปาเตนะดูแล้วจากดูสถิตินะเวลามีปาเตลงมาเนี่ยชนะ60กว่าเปอร์เซ็นต์นะแต่ถ้าไม่มีปาเตนี่ชนะเหลือ 30% เท่านั้นเองตอนนี้ปาเตสำคัญมากๆนะสำหรับตรงกลางของอาร์เซนอลวันนี้ราคาให้ทางเจ้าบ้านอาร์เซนอล ต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะผมมองว่าสถิติอะไรก็สูสีนะคู่นี้แล้วก็ทางตัวผู้เล่นไบรตันวันนี้มาครบครันกว่านะส่วนอาร์เซนอลนี่เป๋เลยนะสลับตำแหน่งกันมั่วไปหมดแต่ตอนนี้ชาก้าต้องไปยืนแบ็กซ้ายแล้วก็เอาโลกองก้ามายืนกับโอเดกาดเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางซึ่งไม่ถนัดทั้งคู่นะทางแบ็กขวาก็มีตัวเจ็บนะข้างหน้าก็ยังไม่ค่อยคมเท่าไหร่สำหรับอาร์เซนอลนะยิงได้นัดละลูก2ลูกแค่นั้นเองวันนี้มาต่อไบรตันอยู่ครึ่งควบลูกผมมองว่าวันนี้ไบรตันน่าจะเอาอาร์เซนอลอยู่นะบอลยื้อไปยื้อมาแล้วมีจังหวะสวนกลับของเลียนโดทอสซากับนิวโมเปก็ยังน่ากลัวอยู่นะสำหรับไบรตันฟอร์มหลังอาจจะไม่ดีจริงแต่ว่าวันนี้เจอกับอาร์เซนอลผมว่าเป็นรองไม่เยอะนะ อาร์เซนอลต่ออยู่ครึ่งควบลูกวันนี้ผมให้รองไปทางไบรตันทีมเยือนส่วนคู่ที่3เป็นเซาท์แฮมป์ตันเจอกับเชลซี คู่นี้เตะกัน3ทุ่มเหมือนกันนะเล่นกันที่บ้านของเซาท์แฮมป์ตันเซนต์แมรี่มาดูอันดับในตารางก่อนเชลซีตอนนี้อยู่ที่3นะแล้วก็ทาง เซาท์แฮมป์ตันนี่ก็อยู่กลางๆนะอยู่ที่12ก็ไม่ได้มีโอกาสไปไหนแล้วล่ะนะบอลถ้วยก็ตกหมดแล้วนะบอลตกชั้นก็ไม่ตกชั้นนะลุ้นถ้วยยุโรปก็ไม่ได้ลุ้นนะสำหรับเซาท์แฮมป์ตันก็อยู่กลางๆนะตอนนี้ มาดู Head to Head ล่าสุดของ2ทีมนี้กันหน่อย Head to Head ล่าสุด5แมตช์เนี่ยเป็นทางเซาท์แฮมป์ตันชนะได้1เชลซีชนะได้1แล้วก็เสมอกัน3นัดนัดล่าสุดนี้ที่บ้านของเชลซีนะเสมอกันมา 1-1 นะในช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วสถิติ Head to Head นี่สูสีกันเลย ฟอร์มหลังล่าสุดของทั้ง2ทีมก่อนทางเซาท์แฮมป์ตัน5แมตช์หลังสุดนี่เสมอ1แล้วก็แพ้ไป4เลยนะเพิ่งมาเสมอนัดที่แล้วนะเสมอกับลีด 1-1 นะแต่ก่อนหน้านั้นนี่คือแพ้รวดเลยนะ4นัดส่วนทางเชลซีนี่ก็แย่เหมือนกันนะ2นัดหลังสุดนี่แพ้หมดเลยนะไล่จากแพ้เบรนท์ฟอร์ด 4-1 แล้วก็มาแพ้ทางเรอัลมาดริด3-1 เรียกว่าหลังแน่นๆของเชลซีเมื่อตอนต้นฤดูกาลกลางฤดูกาลพอมาช่วง peak ท้ายฤดูกาลนี่ไหลเป็นน้ำเลยนะก็คือ2นัดหลังสุดนี่เสียไปถึง7ประตูนะเสียให้เบรนท์ฟอร์ดไป4เสียให้เรอัลมาดริดไป3นะก็เรียกว่าฟอร์มไม่ค่อยดีเหมือนกันทั้งคู่นะวันนี้เซาท์แฮมป์ตันได้เปรียบในการเล่นในบ้านนะส่วนเชลซีก็ยังเหมือนเดิมแหละ ยังหาสูตรข้างหน้ากับตรงกลางไม่เจอนะ rotation ทุกแมตช์เลยนะตรงกลางนัดที่แล้วเป็นจอร์จินโญ่กับกองเต้นัดนี้น่าจะเป็นจอร์จินโญ่กับโควาซิชนะข้างหน้าก็จะเป็นไคฮาเวิร์ดสลับกับลูกากูนะก็ยังหาตัวจริงไม่ได้นะไม่เหมือนกับทางเซาท์แฮมป์ตันเซาท์แฮมป์ตันก็มีศูนย์หน้าตัวหลักอย่างโบรจ้านะนัดนี้ก็ลงล่าตาข่ายเหมือนเดิมแล้วก็กัปตันทีมคนเก่งนะเจมส์วอร์ดเพลานะตอนนี้ยิงฟรีคิกเมื่อน่าจะเป็นมือหนึ่งของอังกฤษแล้วล่ะนะตอนนี้สำหรับเจมส์วอร์ดเพลานะยิงไล่ สถิติของเบคแฮมเหลือแค่ 3-4 ประตูเท่านั้นเองนะสำหรับเจมส์วอร์ดเพาก็ถือว่ายังน่ากลัวอยู่สำหรับเจมส์วอร์ดเพาและข้างหน้าอย่างโบรจ้านะวันนี้ ราคาเชลซีมาต่ออยู่ครึ่งลูกผมมองดูแล้วสถิติสูสีนะแล้วเชลซีฟอร์มหลังไม่ค่อยดีแล้ว ผมว่าเชลซีเนี่ยไม่ได้มองนัดนี้ให้สำคัญกับนัดนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าต้องดูไปที่แชมเปี้ยนลีกในนัดหน้านะเพราะว่าทางเชลซีสถานการณ์ในลีกไม่น่าจะมีปัญหานั้นอยู่ที่3สบายๆนะถึงจะแพ้ถึงจะเสมอนัดนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาแต่งานหนักของเชลซีที่ต้องโฟกัสจริงๆก็คือทางยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะวันนี้เชลซีน่าจะไม่เน้นเท่าไหร่นะผิดกับทางเซาท์แฮมป์ตันนะได้เล่นในบ้านก็น่าจะเอาใจกองเชียร์นะวันนี้ราคาเชลซีต่ออยู่ครึ่งลูกผมเชื่อว่าเซาท์แฮมป์ตันสู้ได้นะเชลซีหลังๆมานี่2นัดอย่างที่บอกนะโดนไป7ลูกก็ถือว่าหลังเชลซีก็ไม่ได้เหนียวแน่นเหมือนเดิมนะแล้วก็เชลซีต้องโฟกัสไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในอาทิตย์หน้าก็น่าจะไม่ได้ใส่เต็มร้อยละวันนี้ต่อครึ่งลูกผมเชื่อว่าเซาท์แฮมป์ตันน่าจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยนะวันนี้เลือกลองเซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านส่วนคู่สุดท้าย 5 ทุ่มครึ่งเป็นแอสตันวิลล่าเจอกับสเปอร์ วันนี้เล่นกันที่บ้านของแอสตันวิลล่านะวิลล่าพาร์คนะมาดูอันดับในตารางคะแนนก่อนสเปอร์ตอนนี้อยู่ที่4นะก็ถือว่ายังได้ลุ้นทั้ง2ถ้วยนะทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ยูโรป้านะอยู่ในพื้นที่อย่างเต็มตัวส่วนแอสตันวิลล่าตอนนี้อยู่ที่11นะก็เหมือนเซาท์แฮมป์ตันคู่เมื่อกี้ไม่น่าจะได้ไปไหนแล้วนะบอลถ้วยก็ตกหมดแล้วนะ ตกชั้นก็ไม่ตกชั้นนะลุ้นถ้วยยุโรปก็ไม่ได้ลุ้นนะก็น่าจะเล่นพอประคองตัวให้จบฤดูกาลสำหรับแอสตันวิลล่ามาดู head to head ของคู่นี้5แมตช์หลังสุดเนี่ยเป็นทางแอสตันวิลล่าชนะได้1แล้วก็เป็นสเปอร์ชนะได้ถึง4ครั้งเลยนะ5นัดหลังสุดนี่ไม่มีเสมอเลยนะ สถิติสเปอร์เหนือกว่าชัดเจนนะเมื่อตอน ตุลาที่แล้วก็ชนะมา 2-1 นะสำหรับสเปอร์เวลาเจอกับแอสตันวิลล่าเรียกว่า head to head นี่ทางสเปอร์เหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วมาดูฟอร์มล่าสุดของทั้ง2ทีมค่อนข้างต่างกันเลยนะล่าสุดของแอสตันวิลล่าเนี่ย5แมตช์หลังสุดเนี่ยชนะ2แล้วก็แพ้ไป3และ3นัดหลังสุดนี้ก็คือแพ้รวดทั้งหมดนะสำหรับแอสตันวิลล่าส่วนสเปอร์3นัดหลังสุดนี่ชนะรวดมาทั้งหมดนะชนะรวดแบบสวยๆด้วยนะชนะไบรตัน 2-0 ชนะเวสต์แฮม 3-1 แล้วก็นัดล่าสุดนี้กดนิวคาสเซิลมา5-1 เรียกว่าตอนนี้ซงกับเคนกำลังเข้าขากันได้ดีแล้วมีตัวใหม่อย่างคูลูเซฟกี้มาเสริมนะก็เล่นกันได้แบบเข้าขาอย่างรวดเร็วนะคูลูเซฟกี้นะลูคัสมูล่าอยู่มาตั้ง3ฤดูกาลยังไม่เข้าขากับซงเคนขนาดนี้นะได้คูลูเซฟกี้นะเกมทางฝั่งขวานี่น่ากลัวขึ้นเยอะเลยสำหรับทางสเปอร์นะคูลูเซฟกี้ซงเคนนะโอ้โหยิงกันระเบิดเลยตอนนี้เกมรุกของทางสเปอร์ค่อนข้างดีเลยและไหนจะมีแบ็ก2ตัวที่ขึ้นเกมได้ดีมากเลยนะตอนนี้แมตต์โดเฮอร์ตี้นะเล่นฟอร์มสุดยอดเลยตอนนี้มีแอสซิสต์เป็นว่าเล่นส่วนทางขวาอิเมอร์สันรอยาวก็ขึ้นเกมได้ดีเช่นเดียวกันนะวันนี้แอสตันวิลล่าฟอร์มไม่ค่อยดีนะสเปอร์ฟอร์มดีสุดๆแล้วก็ Head to Head เหนือกว่า วันนี้ราคาเปิดมาให้สเปอร์ต่อแค่ปอนะ ผมเลือกต่อทางสเปอร์นะ ฟอร์มดีกว่ากันเยอะแยะนะ ทางทีเด็ดนะ ทั้งทรงทั้งเคนทั้งคูลูเซฟกี้ น่าจะดีกว่าโอลิวัตกินตอนนี้โอลิวัตกินตอนนี้ฟอร์ม drop ลงไปเยอะเลยนะทำให้แอสตันวิลล่า3นัดหลังสุดนี่แพ้มารวดเลย วันนี้ก็ไม่น่าจะรอดอีกนะ เวลาเจอกับสเปอร์ที่ฟอร์มร้อนแรงในตอนนี้สเปอร์ต่อแค่ปอนะ ผมให้เลือกต่อทีมเยือนสเปอร์นะ โอเค มาสรุปกันอีกที 4 คู่ คู่แรกเอเวอร์ตันเจอกับแมนยู แมนยูต่ออยู่ครึ่งควบลูกนะ ผมให้ต่อทางแมนยูไป คู่ที่ 2 อาร์เซนอลเจอกับไบรตัน อาร์เซนอลต่ออยู่ครึ่งควบลูก ผมให้ลองทีมเยือนไบรตัน คู่ที่ 3 เซาท์แฮมป์ตันเจอกับเชลซี เชลซีต่ออยู่ครึ่งลูก ผมให้ลองทางเซาท์แฮมป์ตัน คู่ที่ 4 แอสตันวิลล่าเจอกับสเปอร์ สเปอร์ต่ออยู่ปอนะ ผมให้ต่อทางสเปอร์ไป วันนี้ก็ต่อ 2 คู่ลอง 2 คู่นะ 4 ทีมตามนี้เลยแมนยู ไบรตัน เซาท์แฮมป์ตัน แล้วก็สเปอร์ สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีแอดด้วยนะ ใส่ @scsn นะก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้นะ หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปเนี่ย ก็สอบถามกันเข้ามาได้เช่นเดียวกัน ส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยเหมือนเดิมนะช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคา อัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีนะว่ามีความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่า ส่วน 2 ช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เลย ใช้ชื่อเดียวกันเลยนะ Soccer Sniper นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อย จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกวันเนาะก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เนาะเดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ